เย้เพื่อนๆเหนื่อยแปรแปลว่าหิวมากเลยจ้า
สวัสดีครับพบกับช่อง โอลิเวอร์ปาล์ม นะครับวันนี้ก็มาร้านยำที่ถูกที่สุดในประเทศไทยร้านยำ30 มีแล้วร้านยำ20 มีแล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านยำ19 บาทร้านนะครับชื่อว่าร้านมาลองยำ19 บาทสามารถ search ไปที่ Facebook ได้เลยนะครับว่ามาลองยำ19 บาทเขาก็จะมีทั้งเพจแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยถ้าใครจะมาเนี่ยก็อาจจะต้องจองคิวไว้ก่อนก็ได้นะครับนี่เพื่อนๆตอนนี้เราก็มาตั้งแต่บ่าย 3:30นะครับก็ ร้านเนี่ยกำลังจะเปิดเลย 4:30เขากำลังจะเริ่มยำนะครับตอนนี้ก็มีรถมากมายหลายคันเลยนะครับมาจอดนี่เปล่าเห็นไหม นี่ร้านเขาอยู่ข้างหลังครับตอนกลางวันเนี่ย8 โมงถึงบ่าย 3:30เนี่ยเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวลุงเป่งนะครับแต่ว่าพอขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนี่ยเขาก็ขายยำต่อซึ่งขยันมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับอาหารทั้งหมดร้านยำ19 บาทนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาลองชิมอันแรกเลยนะครับ ชิมอะไรดีนะหมู3ชั้นดีกว่าเพราะว่าหมู3ชั้นเนี่ยแบบเป็นแบบว่าดูสิครับ เป็นชั้นๆเลย
มีมันแทรกแบบ
นี่ มันก็จะมีความแบบว่า อันนี้จะมีเค็มนำนะ
เค็มนำใช่ที่นี่จะเค็มนำ
ใช่ เค็มนำ อร่อย แต่ว่ามี
เค็มเปรี้ยวหวาน
ใช่เค็มเปรี้ยวหวานนะครับรสชาติแบบเป็นกลมกล่อมเนาะ
แต่รสชาติอร่อย
แซลมอนนะครับ
แซลมอนใช่ไหม
อันนี้เป็นแซลมอนซีฟู้ดนะไม่ใช่ยำยำจะเป็นแบบนี้
อ๋อนี่ถ้ายำจะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับแซลมอนซีฟู้ดจะเป็นแบบพริกเขียวเนาะ
ส่วนด้านนี้เป็นลาบ
อันนี้ก็กลมกล่อมเหมือนกันแต่เป็นรสชาติจากคนละอย่างกับยำเลยนะครับไข่แดงเค็ม นี่ ไข่แดงเค็มก็ได้ประมาณ2ลูกเนาะ
อืม
ผ่าครึ่งนะครับกินกับ หอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง
ปลาเต่าเต้ยหนึ่ง ไม่มีที่นี่ไม่มี
รสชาติจริงๆก็จะคล้ายๆกันเนาะถ้าเป็นพวกยำเนี่ยครับ ยำเนี่ยที่นี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาจะมี4คนนะครับยำก็จะเป็นคนละยำนะครับ ไส้กรอกครับ
ไส้กรอกเขากรอบ
อันนี้น่าจะเป็นหนังกรอบเนาะ ไส้กรอกแบบหนังกรอบนะครับ ก็ราคา คือเป็นไส้กรอกที่สมกับ ราคาของยำจานละ19 บาทแล้วนะครับ หมู
หมูมะนาว
มะนาว
19 บาทให้หมูเยอะ
19 บาทให้หมูเยอะ
ช่วงนี้คือแบบว่าหมูมันแพงด้วยนะแก
ใช่ช่วงนี้หมูแพงโอ้โหเราดู ชิ้น
เฮ้ยก็เขาลวกแล้วมันแบบไม่หลุดออกจากกันหรือเปล่า
น่าจะใช่นะครับ
แต่คือต้องกินให้หมด
ต้องกินอย่างนี้เลยล่ะครับ
เพื่อความปัง หนึ่ง
เพื่อความปัง
หุยกินหมดเลยเหรอ
ก็ได้อ่ะ
เขาได้เออเลิศ
อันนี้ยำเล็บมือนางนะครับหรือว่ายำ ตีนไก่นั่นเอง ยำอันเนี้ย คนแถวนี้เขาชอบนะยำนี้เนี่ย
ใช่ฉันชอบกิน่มาก
นี
อร่อยแกแล้วดูตีนไก่เขาดีมันเขาไม่ได้ว่าหั่นละเอียดนะเขาหั่นเป็นชิ้นๆนะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง ใช่ใช่อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยจริงอร่อยกว่าอันนี้
อร่อยกว่าหมูกรอบอีกเหรอหมูสับ
ใช่ ต่อไปเป็นยำปูอัดนะครับ นี่
ปูอัดนี่ทำไมมันพองๆอาชิเน่กินไปแล้วด้วย
ทำไมมันพองๆ <laughs> อ๋อกินไปแล้วนะครับ นี่นะครับปูอัด โอ้ my god
เป็นไง
คุ้มอยู่นะใช่ไหม
โอเคไหม
โอเคนะรสชาติไม่ได้ขี้เหร่เลย19 บาทเนี่ย ร้านยำที่นี่คือถูกสุดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ถูกสุดก็คือมันมี30มี20มี 19แล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวชิเน่จะเปิดที่บางนานะคะยำ9
สุด 30 30 20
บาท
9 บาท
ปาดทุกหน้าค่าทุกร้าน
ยำ9 บาทนี่คือคำเดียว
คำเดียวคำละ9 บาทนะคะทุกคน
เขามีทั้งปูอะไรนะปูสดแล้วก็มีปูสุกด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะกินปูสดก่อนเนาะปูนี้จะได้1ตัวนะครับต่อ1จานนี่19 บาททุกอย่างจ้า เดี๋ยวดูดปูให้ดูนะครับ
อืม แกลองฟันหัก
น้ำแตก <laughs> อร่อย
เป็นไง
ปูนี้จะ เค็มหน่อย อันนี้คือพูดตามตรงเนาะ
เออ
ปูมันจะเค็มหน่อยเอ้ยกุ้งยังไม่ได้กินเลยกุ้งดองอยู่ตรงไหน กุ้งดองอยู่ตรง <laughs> อันนี้กุ้งดองน้ำปลานะครับจานหนึ่งเนี่ยจะได้3ตัวเนาะ นี่เป็นกุ้งดองแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดที่ตราดเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำพริกเกลือพริกเกลือ
น้ำพริกเกลือ ใช่ไหมตอนแรกดูคลิปคือแบบงงเลยน้ำพริกเกลือคืออะไรนึกว่าจิ้มมะม่วง
แต่ว่าเขาจะไม่ละเอียดเหมือนแบบนี้ไง
เหรอ
เขาจะเป็นการใช้การโขกไม่ใช่การปั่น
อันนี้น่าจะเป็นการปั่นพริกเขียวกับผักชีนะครับ
แกะสูตรเขาอีกรู้อีก ดูดดังจวบเลยนะ
เฮ้ย กุ้งอร่อยอ่ะขอกินอีกตัวด้วย
กุ้งอร่อยจริงว่าบาท19 บาท
ว่าบาปเนาะ หาทำ หอยแครงมีทั้งหมด กี่ตัวเนาะ5ตัวนะครับบางจานก็6ตัว หอยแครงก็ตัวไม่ใช่เล็กนะตัวประมาณ กลางๆเนาะ
ใส่กลาง
กินให้อร่อยมันต้องเสียงแบบนี้นะครับ
ชอบดูดหอยเหรอ
ชอบดูดหอยครับ หอยอร่อยหอยแซ่บหอยนัวหอยอะไรเอ่ยหอยอ้า
อืม เขาต้องบอกว่าหอยดีหอยอวบหอยจังหวัดประจวบตัวใหญ่ ใหญ่
หอยอ่าวมะนาวเหรอครับ
<laughs> ใหญ่
<laughs> โอ้ยนี่ทุกคนครับไม่ใช่อันนี้
ใหญ่
แต่มันคืออันนี้ ใครไปกินยำเนี่ยก็ต้องสั่งใช่ป่ะอันเนี้ย
อะไรอ่ะ กุ้งสดเหรอ
กุ้งสดใช่ครับ อันนี้ก็มี 3ตัวเหมือนกัน
มีกี่ตัว 3 ตัว 19 บาทนะคะ
3ตัว 19 บาทก็ประมาณนี้แหละนะเนาะ
ตกตัวละ 7 บาทเนาะ
เขาขายกุ้งดองเขาก็ขาย3ตัว7บาทเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ดิ3 ตัว 20ตัวละ7บาทเนาะ
ตัว 7
อันนี้กินหางกุ้งเลยเนาะ
กิน
กุ้งอันนี้คือกุ้งเหมือนกุ้งดองปะ
ไม่ใช่ในช่วงน่าจะเป็น
อันนี้ไม่ได้ดองใช่ไหม
กุ้งเหมือนที่เราไปกินเคอ่ะ
เขาเรียกว่ากุ้งอะไรวะ
เหมือนกุ้งแช่โซดา
เขาเรียกว่ากุ้งอะไรวะ
กุ้งที่แบบมันเป็นกุ้งส่งออกอ่ะ มันไม่ใช่กุ้งแบบตลาดใช่ปะ
ใช่ กุ้งเขาเรียกว่ากุ้งอะไรวะจะติดอยู่ที่ปากช่างมันเถอะเนาะ <laughs> นี่กุ้งสุกก็มี
กุ้งอะไร เนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นกุ้งเด้งอ่ะกุ้งเหมือน MK อ่ะ
กุ้งมันมีความกรอบนะครับนี่
แล้วก็อาจจะมีแมลงวันนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็น
ใช่เพราะว่ามันเป็นอาหารทะเล แล้วใครที่กินปลาร้าเนี่ยก็สั่งปลาร้าได้นะครับแล้วก็ใครที่ไม่กินปลาร้านะก็ สั่งไม่ปลาร้าก็ได้เพราะว่าที่เราสั่งมาเนี่ยเราก็สั่งมาแบบรวมๆกัน
ขากัน
แล้วเยอะมากทุกคน เส้นหมี่ ลองหมี่ไปหนึ่ง กระเทียมคือทอดเอง ไม่ใช่กระเทียมที่เป็นถุงที่แบบขายที่ตลาดถุงละ20เนาะ ยาวปะ เหมือนเส้นอะไร <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าปูม้าดองน้ำปลานะครับ
ดองน้ำปลา
เดี๋ยวแหกปูดูนะ
เอ้ย
มันมีความแบบว่าอะไรนะเยิ้มๆเนี่ยมันูปู
มันป ใครเขาบอกให้แหกปูแบบนั้น
โอ้ย จริงเหรอ
ต้องแหกเข้าสิ
นี่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อร่อยครับ เช่นเดียวกับกุ้งดองน้ำปลาเลยคือ น่าจะดองสูตรเดียวกันนะก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไป กิน นี่ สั่งมาเยอะมากสั่งมาเหมือนแบบว่า ชีวิตนี้จะไม่ได้กินอะไรอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอ ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง โอลิเวอร์ปาล์ม ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย